ในตอนที่ ยี่สิบหก นะครับ เราจะมาเรียนรู้คำสั่งที่ชื่อว่า text นะครับคำสั่งที่ชื่อว่า text คำสั่งที่ชื่อว่า text นะครับ ใช้ในการเขียนคำอธิบายนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ในโปรแกรม layout นะครับ ซึ่งถ้าใครเคยใช้โปรแกรม AutoCAD มาก่อน หรือใครเคยใช้ Microsoft Word มาก่อนเนี่ยนะครับ มันก็จะใกล้เคียงกันนะ แต่มันอาจจะดูแตกต่างกันบ้างนะครับอ่ะเรามาดูหลักการในการใช้งานเลยนะครับ หลายคนที่ใช้งานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังขัดๆอยู่ เรามาดูในว่าเทคนิคในการเขียนนะตัวหนังสือในโปรแกรม layout ทำยังไงนะครับคำสั่งที่ใช้ในการเขียนตัวหนังสือในโปรแกรม layout นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ เรียกว่า text นะครับบริเวณนี้กด text ปุ๊บ จากนั้นมาครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะที่หน้าจอครับ แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ครับอ่ะผมพิมพ์อะไรบางอย่างนะ สวัสดีครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวหนังสือ มันจะเป็นแบบว่าตัวไม่ค่อยสวยครับ เพราะว่าค่า default แล้วนะครับ มันเป็นตัวหนังสือของต่างประเทศนะครับ โอเค เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ อยากยกเลิกการพิมพ์ครับ หรือเสร็จแล้วให้เราคลิกหนึ่งครั้งครับ มันก็จะเสร็จแล้วแบบนี้ทันทีครับ จะสังเกตเห็นตัวหนังสือตอนแรกเนี่ยดูแล้วมันแหมไม่ค่อย work เลยนะนะเพราะว่าตัวหนังสือนะครับ ถูกกำหนดไว้นะครับ เป็นรูปแบบที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เรากด Space Bar หนึ่งครั้งกลับมา Select นะครับ คลิกที่ตัวหนังสือครับ เห็นไหมครับว่าตัวหนังสือเราจะเป็นแบบนี้นะ การเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ การเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ ให้เป็นตัวหนังสือที่ตรงความต้องการของเรานะ อยู่บริเวณนี้ครับ Text Style ไปที่ Default Tray นะ แล้วก็ Text Style สำหรับคนที่ Text Style หายไปนะจาก Default Tray ครับนะครับ เราไปที่ Windows นะ แล้วก็ Tray ตรงนี้ครับนะ Text Style นะ อยู่ตรงนี้ ถ้าใครหาไม่เจอนะครับ ปิดไปนะ ให้เราเปิดขึ้นมาตรงนี้ Text Style Windows แล้วก็ Text Style ครับ ที่ Text Style นะครับ มันจะมีคล้ายกับตัวหนังสือให้เลือก Family ครับ ให้เราลองเลือกตัวหนังสือสักตัวหนึ่งผมเรียก Cordia นะ C O R D นะครับ Cordia ยู พี ซี ปึ๊บ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือของเราก็จะเปลี่ยนทันที เราสามารถเปลี่ยนขนาดได้ครับ เบอร์ สิบหก เราสามารถจะทำเหมือน Microsoft Word ครับ ให้มัน align หรือชิดด้านไหนครับ ได้เลยหมดเลยนะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกนะครับ ผมไปชิดด้านหน้านะครับ เราสามารถจะใส่ขีดข้างล่าง ขีดตรงกลางนะครับ แล้วก็เลือกสีได้ด้วยนะครับ เลือกสีได้ด้วยนะอ่ะผมยังไม่เลือกนะ ผมปิดตรงกลางไปแล้วก็ปุ๊บ แล้วก็ต่อไปครับ เราสามารถจะเลือกตัวโบนะ ตัวหนานะครับ ตัวบาง ตัวเอียง ทำได้หมดเลยนะครับ เอาละทุกคนจะเห็นแวบๆไหมเมื่อกี้ผมเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ เป็นตัวหนัก ปึ๊บ มันจะมีจุดสีแดงเกิดขึ้นมาครับ นี่ครับ นี่แหละลูกศรสีแดงตรงนี้ครับ เกิดขึ้นบ่อยมากนะ ดูนะ ถ้าผมคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็บีบตัวหนังสือมาแบบนี้ครับ หรือผมขยายแบบนี้ครับ สังเกตเห็นนะครับตัวหนังสือของมันเนี่ยมันจะโดนบีบ และบางครั้งเนี่ยมันจะมองไม่เห็นตัวหนังสือครับ สีแดงตรงนี้ครับ จุดสีแดงบริเวณนี้นะครับ ลูกศรสีแดงตรงนี้มันจะระบุว่ากรอบของเราครับ มันไม่ฟิตกับตัวหนังสือครับ นี่คือหลักการแรกๆเลยนะที่หลายคนใช้ layout อยู่แล้วบอกเฮ้ยทำไมมันเหยจังนะครับ วิธีแก้ทำยังไง เวลากรอบของเราหรือตัวหนังสือเราใหญ่กว่ากรอบ หรือกรอบมันเล็กกว่าตัวหนังสือของเราเนี่ยทำยังไงครับ วิธีการคือให้เราคลิกขวานะครับ ที่ตัวหนังสือนะ ออกคำสั่งนะครับ มีสองอย่างนะคือ size to fit กับ make unbound ถ้าเราออกคำสั่งนะครับ make unbound มันจะขยายกลับมาให้ตัวหนังสือเนี่ยเต็มพื้นที่ครับ คลิกขวา make unbound เห็นไหมครับ อ่ะ นะครับ ดูนะ คลิกขวา make unbound แต่ผมเอากรอบมาแบบนี้ครับหดแบบนี้ แต่ผมต้องการให้ตัวหนังสืออยู่ในกรอบเนี้ย ผมจะต้องออกคำสั่งคลิกขวาครับ size to fit มันจะเป็นแบบนี้เลยทันทีครับ โอเคไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมปรับตัวหนังสือนิดนึงนะให้มันเป็นกรอบดีๆ ตรงนี้ แล้วก็ชิดซ้ายครับ แล้วก็เลื่อนมาเลย คลิกขวาซ้ายอ่า size to fit นะเห็นไหมครับ แต่สังเกตเห็นนะครับว่าตัวหนังสือของเราเนี่ยมันจะค่อยๆ align ตามกรอบแน่นอน มันตัดตัวหนังสือของเรา ก็เลื่อนได้ครับ เห็นไหมอันนี้คือ size to fit ครับ มันจะขยับไปเรื่อยๆ ดูทีนะ คลิกขวา make unbound คลิกขวา size to fit นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกต้องการแบบไหน สีแดงมาละ คลิกขวา size to fit เข้าใจไหมครับ นี่คือหลักการง่ายๆดังนั้นเองเนี่ยการเขียนตัวหนังสือเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้ตัวหนังสือของเราอยู่ในกรอบที่ถูกต้องเนี่ย เราก็พยายามดึง และออกคำสั่ง size to fit นะครับ คลิกขวา size to fit เห็นไหมครับ มันก็จะฟิตแบบนี้ทันที เข้าใจไหมครับ อ่ะ โอเคสำหรับคนที่ต้องการทำตัวหนังสือหลายบรรทัดนะครับทำยังไง ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมทำตัวหนังสือขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะ อ่ะ ตัวนี้ก็ได้ครับ แล้วผมก็พิมพ์ไปเรื่อยๆเลยนะ เยอะมากๆ โอเค เห็นไหมครับ คลิกขวา size to fit ถ้าผมต้องการให้ตัว B เนี่ยมันมาอีกแถวหนึ่งนะครับ วิธีการแก้ไขง่ายมากครับ ผมกด enter ที่ตัว B เลยตรงนี้ enter มันจะมาอีกแถวหนึ่งทันทีครับ เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะนะครับทำมาอีกกล่องข้อความหนึ่งทำยังไง ในโปรแกรมนะครับ layout เนี่ยเรา copy ยังไงครับ ให้เราออกคำสั่ง select นะ แล้วคลิกซ้ายค้างไว้ครับ พร้อม control ค้างครับ คลิกซ้ายค้างไว้พร้อม control ค้างนะ นะครับจากนั้นปล่อยเมาส์ครับ เราก็จะได้ กล่องข้อความขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวผม undo ก่อนดีกว่าเอาตัวหนังสือดีกว่าง่ายดีครับ โอเค ดูนะ ผมปรับให้อยู่ตรงกลาง ชิดบนดีกว่า ชิดบน นะครับแล้วก็ เป็นกรอบ อ่ะแบบนี้ดีกว่าง่ายดี โอเคนะครับ วิธีการคือกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลากลงมา เห็นไหมครับปล่อยปุ๊บเรียบร้อยคือคลิกซ้ายค้างไว้แล้วลากลงมานะพร้อม Ctrl ค้างนะครับจากนั้นปล่อยเมาส์ปุ๊บมันก็จะได้ตัวหนังสือมาดูดีครับ ถ้าเราลากลงมาตามแกนมันก็จะตามแกนนะแต่ถ้าไม่ตามแกนเนี่ยมันก็จะแบบนี้ครับแบบนี้ นะครับสังเกตนะครับว่าตอนนี้เวลาลากมาปุ๊บมัน snap นั่นก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราให้มัน snap อยู่กับ grid line ครับตัวหนังสือ snap อยู่มันเลยทำให้การทำงานยากนะครับผมแนะนำนะครับว่าถ้ามี grid line ครับคลิกขวานะ เอาคำว่า grid snap ออกไปครับ คลิกขวานะที่ช่องว่างนะครับ grid snap ออกไป จากนั้นนะครับ ปัญหาต่อไปคือเราจะจัดตัวหนังสือยังไงให้ตรงกัน หลายคนทำแบบนี้ครับดูนะ เอางี้มาครับแล้วหาจุดต่อ แบบนี้มาครับหาจุดต่อ แบบนี้มาครับหาจุดต่อ ซึ่งวิธีนี้นะครับมันยุ่งยากครับมาดูวิธีที่ถูกต้องครับ ถ้าต้องการให้มันเรียงนะครับถูกต้องนะตาม นะครับ แบบว่าด้านนี้นะคือต้องการให้มันเรียงแบบนี้เข้ากันด้านนี้นะครับวิธีการดูนะ เลือกทั้งหมด arrange นะครับ arrange ก็คือการนะครับปรับแต่งหรือการจัดนะครับ arrange จากนั้น align ครับ align ก็คือการปรับให้มันเข้ากันนะ align align ด้านไหนครับ left right top bottom vertically เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเรียนตรงนี้อีกทีนะครับนะละเอียดนะแต่เราเอาง่ายๆก่อนผม align ด้าน left ครับ left นะครับ left นะกด left ครับด้านซ้ายครับหนึ่ง สอง สามปึ๊บเห็นไหมครับมันจะอยู่ด้านซ้ายเลย ไม่ว่ายังไงก็ตามครับมันจะอยู่ด้านซ้ายเลย อ่ะอย่างนี้บ้าง ตรงนี้ครับ arrange align แล้วก็ right เห็นไหมครับ ง่ายมากๆหรือถ้าเราต้องการเรียงด้าน top แบบนี้ครับ อ่าแล้วก็เลือกสามตัวนี้ นะครับ arrange align แล้วก็ top เห็นไหมครับมันจะเรียงแบบนี้เลยดังนั้นเองเราไปเล่นเองนะครับเดี๋ยวผมสอนตรงนี้อีกทีนึงนะละเอียดนะครับนั้นให้เราลองใช้เครื่องมือที่ถูกต้องนะครับสามารถทำงานได้ง่ายมากอ่ะตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ โอเคผมมีเส้นดินสอครับ ลากอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะตามแกนเขียวตรงนี้นะครับ โอเค เลือกทั้งหมดครับ arrange align left เห็นไหมครับ มันจะวิ่งมาแบบนี้เลย และนี่แหละครับคือการใช้ตัวหนังสือในขั้นพื้นฐานนะครับ ตัวหนังสือยังมีการใช้งานอีกหลายหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันประยุกต์เข้ากับการทำงานในการเขียนแบบ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเรียนลึกๆอีกทีหนึ่งนะครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวหนังสือได้ครับนะ โดยการเปลี่ยนสีครับ ดูนะกดตรงนี้ปุ๊บแล้วกดตรงสีครับ เมื่อกดสีปุ๊บนะครับ มันจะมี list view นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาให้เราเลือกนะ image gray ปรับได้เองครับ color view list ครับ เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้เลยครับ เปลี่ยนเป็นสี ส้ม เห็นไหม ตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็นสีฟ้า เห็นไหมครับ เปลี่ยนได้หมดเลย ง่ายมากๆนะครับ เอาละเดี๋ยวตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้คำสั่งนะครับ ที่เป็น text อีกตัวหนึ่งนะ เรียกว่า leader text นะครับ หรือ label นะครับ ในโปรแกรม layout ครับผม